เอมิเลีย อิซาเบล ยูฟิเมีย โรสคลาร์กหรือที่เราเรียกเธอสั้นๆว่า Emilia Clarke เธอเป็นนักแสดงชาวอังกฤษที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีจากบทบาทเดเนริส ทาร์แกเรียน หรือแม่มังกร จากซีรีส์แย่งชิงอำนาจชื่อดัง Game of Thrones มหาศึกชิงบัลลังก์ โอ้โห เพราะบทบาทจากซีรีส์เรื่องนี้นี่แหละ ที่ทำให้ Emilia Clarke ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากมาย แถมยังเคยได้ค่าตัวสูงที่สุดในบรรดานักแสดงจากโทรทัศน์อีกด้วย เธอนี่สุดยอดจริงๆ Emilia Clarke เกิดวันที่ 23 ตุลาคม 1986 ปัจจุบันเธอมีอายุ 35 ปีแล้ว แต่ด้วยฝีมือการแสดง ความสวย และรูปร่างที่ perfect ทำให้เธอเป็นที่นิยมอย่างล้นเหลือ เอมิเลียสูง 157 เซนติเมตร สัดส่วน 35 26 37 คับ 4 ถือได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แจ่มมากๆเลยครับ Emilia Clarke เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคปัจจุบัน เธอได้สร้างความประทับใจให้ผู้ชมมาแล้วมากมาย ด้วยบทบาทที่หลากหลายของเธอ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าดาราสาวสวยคนนี้เคยเล่นบทบาทอะไรบ้าง เรามาโบ๊ะบะกันเลยครับ บทบาทลุอิซาคลาร์กในหนังเรื่อง Me Before You บทบาทนี้เป็นบทบาทของหญิงสาวสุดสวยที่ต้องมาทำงานดูแลหนุ่มหล่อบ้านรวย แต่ร่างกายกลับพิการ นี่คือภาพยนตร์รักโรแมนติกที่สร้างขึ้นมาจากนิยายขายดีที่ได้รับคำชมด้านบวกจากนักวิจารณ์มาแล้วมากมาย นี่คือเรื่องราวของลุยซ่าคลาร์กสาวสวยวัย 26 ปี ที่ต้องออกมาหางานเพื่อดูแลครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยจะดี ความมองโลกในแง่ดีของเธอกลับต้องเจอกับแบบทดสอบเมื่อคลาร์กต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในการทำงานใหม่ของเธอ เธอได้งานเป็นผู้ดูแลวิลเทเนอร์เศรษฐีแบงค์หนุ่มที่ต้องอยู่บนรถเข็นจากอุบัติเหตุเมื่อ 2 ปีก่อน จนโลกของเขาต้องเปลี่ยนไปในพริบตา วิลไม่รักการผจญภัยอีกต่อไป เขารู้สึกท้อแท้ในชีวิตจนกระทั่งคลาร์กมุ่งมั่นที่จะทำให้เขาเห็นว่าการมีชีวิตอยู่คือสิ่งล้ำค่า เขาทั้งคู่ใช้ชีวิตฟันฝ่าทุกอย่างไปด้วยกัน จนได้พบกับชีวิตและจิตวิญญาณที่เปลี่ยนไปในแบบที่ไม่มีใครคาดฝัน รักกันแล้วสินะ บทบาทซาร่าคอนเนอร์สาวสวยนักบู๊จากเรื่อง Terminator Genisys นี่คือผลงานแอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์ของ Emilia Clarke ที่ได้ประกบคู่กับแอคชั่นสตาร์ระดับตำนาน อย่างอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ระหว่างสงครามของมนุษย์กับจักรกล สิบเอกไคลรีดได้ถูกส่งตัวย้อนเวลากลับมาในปี 1984 โดยจอห์นคอนเนอร์ผู้นำกองกำลังต่อต้านฝ่ายมนุษย์ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อคุ้มครองซาร่าคอนเนอร์ผู้เป็นแม่ แต่ทว่าครั้งนี้เหตุการณ์ต่างๆ ที่ไม่คาดคิดได้เปลี่ยนแปลงอดีต และมีผลกระทบต่ออนาคตของมวลมนุษยชาติ เวลานี้รีดต้องร่วมมือกับซาร่าคอนเนอร์และหุ่นเหล็กผู้พิทักษ์สุดแกร่งของเธอ ต่อสู้เพื่อปกป้องโลก และหยุดวิวัฒนาการครั้งใหม่ของเครื่องจักรสังหารเทอร์มินาเตอร์ให้จงได้ บทบาทเดเนริส ทาร์แกเรียน แม่มังกรผู้มีอำนาจในซีรีส์สุดโด่งดังอย่าง Game of Thrones มหาศึกชิงบัลลังก์ นี่คือสุดยอดบทบาทในซีรีส์สุดฮิตที่สร้างจากนิยายขายดีของจอร์จอาร์อาร์มาตินที่มันกลายเป็นผลงานแจ้งเกิดให้กับนักแสดงสาวสวย Emilia Clarke จนโด่งดังไปทั่วโลก กับการสวมบทบาทแม่มังกรหรือเดเนริส ทาร์แกเรียนหนึ่งในตัวละครสำคัญของเรื่องราวการต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์ของอาณาจักรทั้ง 7 ดินแดน ซึ่งเต็มไปด้วยภูมิประเทศอันหลากหลาย และตัวละครหลายเผ่าพันธุ์ รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขามอย่างมังกรไฟ ความสำเร็จและความนิยมของ Game of Thrones ทำให้บทบาทแม่มังกรกลายเป็นสิ่งที่น่าจดจำแก่แฟนๆของคลาร์กมากที่สุด รวมถึงฉากอันเร่าร้อนของเธอกับตัวละครคานโดกูในซีซั่นแรกที่สร้างความฮือฮาไปทั่วบ้านทั่วเมือง แม่งเอ๋ยชอบมากเลยฉากนี้บะบะโอบะบะ บทบาทคีล่า สาวสวยสุดอันตรายผู้เป็นรักแรกของฮานโซโล ในหนังเรื่องฮานโซโล A Star Wars Story นี่คือผลงานของ Emilia Clarke ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน Star Wars กับเรื่องราวการผจญภัยของฮานโซโล ตัวป่วนคนดังแห่งจักรวาลและหนึ่งในตัวละครที่เป็นที่รักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ ระหว่างการเสี่ยงหลบหนีสุดระทึกหลายต่อหลายครั้งในโลกอาชญากรแสนอันตราย ฮานโซโลจะได้ผูกมิตรกับชิวบักก้าผู้ช่วยนักบินฝีมือฉกาจในอนาคตของเขา และได้พบกับนักพนันชื่อกระชอนแลนโด ในการผจญภัยที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งในวีรบุรุษที่เหนือความคาดหมายที่สุดของตำนานสตาร์วอร์ ในเรื่องนี้ Emilia Clarke รับบทเป็นตัวละครคีล่าสาวอันตรายผู้เป็นรักแรกของฮาน ซึ่งคลาร์กก็ตื่นเต้นที่ได้ร่วมกับจักรวาล Star Wars คลาร์กยอมรับว่าเธอได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Star Wars มาเยอะแยะมากมายเลยครับ เพื่อที่เธอจะได้แสดงได้สมบทบาทและสมบูรณ์มากที่สุด
มันน่าตื่นเต้นจริงๆ ที่ได้สร้างตัวละครหญิงแกร่งคนใหม่ในจักรวาล Star Wars โดยเฉพาะคนที่มีส่วนสำคัญต่อเรื่องราวของตัวละครที่เป็นที่รักเหลือเกินในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ค่ะ
บทบาทของเคท เอลฟ์สาวสวยใน Last Christmas จากบทเพลงดังของจอร์จไมเคิลที่ถูกหยิบมาสร้างเป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่ได้รับชีวิตใหม่ในร้านขายของ นี่คือเรื่องราวของเคทหญิงสาวอับโชคชาวลอนดอนที่ได้มาเจอกับทอมโดยบังเอิญในช่วงคริสต์มาสแล้วเธอก็ดันตกหลุมรักทอมซะงั้น เพิ่งเจอกันไม่นานแท้ๆ ทั้งคู่ต้องจับมือของกันและกันเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคมากมายที่พุ่งกระแทกเข้ามา นี่เป็นได้ทั้งหนังรักโรแมนติก หนังเทศกาลคริสต์มาส ทั้งยังมีความเป็นแฟนตาซีเล็กๆ หนัง feel good หนังให้กำลังใจ หนัง rom-com ที่น่ารัก ตลก และซึ้งจนเสียน้ำตา มันอาจจะไม่ได้กลมกล่อมไปซะทุกอย่าง แต่หนังก็ยังสร้างความสุขอิ่มเอมให้หัวใจเราได้ในวันที่ท้อถอย บทบาทซูซานสมิธในหนังเรื่อง About Suspicion รักละอุละห่ำชีวิต หนังที่สร้างจากเรื่องจริง เรื่องที่นำไปสู่การตัดสินลงโทษครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ในคดีฆาตกรรมที่กระทำโดยเจ้าหน้าที่ FBI นี่คือเรื่องราวที่แท้จริงของความสัมพันธ์ระหว่าง FBI กับหญิงสาวในรัฐเคนตักกี้ที่กลายเป็นหายนะที่สมบูรณ์ ระหว่างการแต่งงานของพวกเขาและบทบาทของเธอในฐานะผู้ให้ข้อมูลที่นำไปสู่การฆาตกรรม และเรื่องอื้อฉาวที่สั่นสะเทือน FBI เจ้าหน้าที่ FBI ที่เพิ่งแต่งงานได้รับมอบหมายให้ไปที่เมืองบนภูเขา เขาถูกดึงเข้าไปในความสัมพันธ์ที่ผิดกฎหมายกับหญิงสาวในท้องถิ่นผู้ยากไร้ที่กลายมาเป็นผู้แจ้งข่าวของเขา แต่ตัวของเธอกลับกลายเป็นหายนะสำหรับทั้งสองคน บทบาทเวเลนาพยาบาลสาวที่ต้องมาดูแลหนุ่มใบ้ในปราสาทสุดพิศวงในหนังเรื่อง Voice from the Stone เสียงเพรียกจากกำแพงหิน นี่คือเรื่องราวของพยาบาลสาวที่ได้รับการว่าจ้างให้ช่วยมาดูแลทายาทหนุ่มใบ้ภายในปราสาทอันโดดเดี่ยวในทัสคานี ยิ่งเธอสังเกตเด็กชายมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเขาตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของบุคคลที่มีอำนาจ และเป็นโลกอื่นที่ติดอยู่ในกำแพงหินของปราสาท ดูเหมือนว่าสิ่งที่น่ากลัวกำลังจะเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว นี่แหละครับบทบาทสร้างชื่อของ Emilia Clarke มีแต่หนังฟอร์มยักษ์เลยนะ แถมอีกไม่นานเกินรอนี้ เราจะได้เห็นเธอมาร่วมแจมในซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ของมาเวลอย่าง Secret Invasion ซีรีส์ที่พูดถึงเหล่าเอเลี่ยนแปลงกายที่แทรกซึมมาอยู่บนโลก แถมเควินไฟกีเคยพูดเอาไว้ว่า Secret Invasion จะเต็มไปด้วยฮีโร่มากกว่า Endgame ซะอีก ว่าแต่ Emilia Clarke จะได้รับบทบาทเป็นฮีโร่คนไหนนั้น ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ สุดท้ายนี้ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟนหนังแฟนการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
ไปฮ่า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 